ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพัฒนาสังคมและชุมชน ชุดปรัชญาชีวิตที่พอเพียงครับ รายการที่จะนำเอาเรื่องราวของเศรษฐกิจพอเพียงในแง่มุมต่างๆ มานำเสนอมาพูดคุยมาแบ่งปันกันนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้เจาะจงไปที่เรื่องของการเกษตรเพียงอย่างเดียว หรือในแง่ของการมัธยัสถ์ประหยัดอดออมเพียงแค่อย่างเดียวครับ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องสากลนะครับคุณผู้ฟังสามารถใช้ได้ทั่วโลก เศรษฐกิจพอเพียงสามารถที่จะหรูหราฟุ่มเฟือยได้บ้าง ถ้าเกิดว่าเรารู้จักการประมาณตน แง่มุมที่หลากหลายของเศรษฐกิจพอเพียงเราสามารถนำไปใช้ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยรอบตัวของคุณผู้ฟังเอง วิทยากรประจำรายการที่มาร่วมพูดคุยกับเราเหมือนเช่นเคยครับ จากมูลนิธิชัยพัฒนา ดร.ศุลีพร บุญบงการจูภาวัง ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักวิเทศสัมพันธ์นะครับ อาจารย์ก็มาคุยในช่วงหลายเทปแล้วครับ ซึ่งตอนนี้อาจารย์ก็อยู่กับเราในรายการแล้วนะครับ ไปพบกับดร.ศุลีพรได้เลยครับ อ๋อ
อ่า
ฮะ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 
นะคะบางทีเราขายให้ด้วยพัดๆเนี่ยจัดการเลย
อืม ฮะ ฮะฮะฮะ
นึกออกไหม นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้าใครๆเขาก็เลี้ยงหม่อนไหมป้า
ฮะฮะ
ใครๆเขาก็ทอผ้าอุ้ยมัน
อ๋อ
ดาดดื่นเหมือนเหมือนกันเออเขาก็มีป่ะทำไมไม่เห็นจะต้องเอามาเล่าให้กันฟังเลยทำไมมีอะไรน่าสนใจยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอันนี้เป็นเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของสังคม
จังหวัดอื่นก็มีอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ๋อครับ ฮะ ครับ ครับ
นะคะที่ที่มีความเองเป็นเอกลักษณ์ในเรื่องของเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าตรงนี้เนี่ยเราก็มีที่ดิน
ฮะ ครับ
นะคะอันนี้เร็วๆนี่เองปีสองห้าห้าเจ็ด
ฮะ
ไม่นานมานี้นะคะ
ครับ
ก็ได้พระราชานุมัติให้พระราชทานพระราชานุมัติให้สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ยไปดำเนินโครงการที่บ้านเข้านี่แหละ
ครับ
กลายเป็นศูนย์หม่อนไหม
อ๋อ
นี่ขึ้นมากิจกรรมเนี่ยนะคะ
ฮะ ฮะ
มีปลูกหม่อนไหม
ครับ
มีปลูกหม่อนไม่ใช่ปลูกหม่อนไหมปลูกหม่อน
ฮะ
เลี้ยงไหม
เลี้ยงไหม ฮะ
อ่ะขอโทษปลูกหม่อนเลี้ยงไหมสาวไหมคุณเคยทำไหม
ฮะ เคยเห็นแต่ไม่เคยทำฮะ
เคยลงไปทอไปสาวกับเขาไหม
อ่า เคย เคยบางจังหวะเวลาไปนิทรรศการ แล้วก็เห็นคุณ
ค่ะ
คุณแม่กำลังสาวอยู่อย่างเงี้ยก็จะขอคุณแม่ว่า
อืมฮึ
คุณแม่ครับ คุณป้าครับ ไหนผมลองทำนิดนึง
เคยไปตามต่างจังหวัดไหมคะตามชาวบ้าน
เคยเห็น
แต่ว่าไม่ได้เคย
แต่ไม่ ไม่ลงมือทำ เพราะว่าตอนที่อยู่นิทรรศการในกรุงเทพที่เขาจัดงานเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
พอลองทำฮะ
ค่ะ
ไหมพันกันมั่ว
สงสารเขาเนาะ
<chuckles> คุณ คุณแม่ต้องบอกว่าพอพอก่อนลูก <chuckles> พอก่อน <chuckles> ไม่ได้ครับไม่ได้จริงๆ
เป็นเจ๊ง อื มพอเหอะอืม พอเหอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบค่ะอืม
ไม่ได้ <chuckles> เพราะว่าไม่เคยทำด้วยฮะอาจารย์
สาวไหม
ฮะ
ทอผ้าเห็นไหมพอมันไปทำจริงมันยาก
ใช่ แต่ แต่ตอนเราดูทำไม เอ๊ะ มันก็ไม่เห็นยากนี่นาแต่พอเราไปทำจริงๆ
ค่ะ
มัน มันเหมือนมันจะต้องมีขั้นตอน
ค่ะ
อะไรก่อนหลัง แล้วเราจัดลำดับไม่ถูก
ค่ะ
ฮะ
สาวไหมทอผ้า
ครับ
ใช่ไหมคะ ปลูกเรียกว่าอะไรปลูกพันไม้ย้อมสี
ครับ
ผลิตเนื้อครามธรรมชาติย้อมสีธรรมชาติ
อืมครับ
นะคะ
ๆ
จำได้ไหมเราเคยพูดกันดิฉันเคยถามว่าคุณรู้จักแฝกหรือเปล่าอ่ะ
อา จำได้ครับ ในครั้งก่อน
สรุปแล้วมันเหมือนมันคือหญ้าแฝก
ๆ อา
ใช่ไหมคะเราก็เรียกกันว่าหญ้าแฝกใช่ไหมอ่ะแล้วเราพูดให้เข้าใจง่ายเลยคือหญ้าแฝก
ครับ ครับ ครับ
เป็นศูนย์ที่เริ่มนำใบหญ้าแฝกมาสกัดสีธรรมชาติ แล้วก็ย้อมผ้าไหมเป็นแห่งแรก
อ๋อ
ไม่เคยมีที่ไหนทำมาก่อน
อ๋อ ครับ ๆ ๆอืม
นะคะแฝกเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาเอามาส่วนใหญ่เนี่ยจะเอามาในเรื่องของการเกษตร
ครับ
นะคะ
ครับ
ในเรื่องของการเกษตรในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าคราวนี้เราเอามาในเรื่องของการทอผ้า
อืม
และสีเนี่ยเป็นสี
ครับ
ที่ทันสมัยเดี๋ยวนี้เขา
อืม
back to the nature
ใช่ครับครับ
ใช่ไหม คืนกลับสู่ธรรมชาติก็จะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติถ้าบอกว่าผ้ามันออกสีตุ่นๆหน่อย
ครับ
ใช่ไหมคะไม่ได้เป็นสีฉูดฉาดไม่ได้เป็นสีสังเคราะห์เนี่ยเรียกได้ว่าทันสมัยเก๋เลยทีเดียว
ครับ อืม อืม ครับ
นะคะ
ครับ
ทีนี้ เอ่อตรงนี้เนี่ยเป็นนวัตกรรม
ครับ
แห่งเรียกว่าเป็นแห่งแรกเลยก็ได้
ครับ
เป็นอย่างนี้เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าของผ้าไหมด้วย
อ๋อ ครับ
และยังสืบสานศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาชาวบ้านเหมือนกัน
อ๋ออืม ครับ
นะคะ
ครับ
มีการผลิตมีการโปรโมทมีการต่อยอด
ครับ
ด้วยนะคะ
อืม
นอกจากนี้ไม่ใช่แค่แฝกนะเรามีโครงการอีกโครงการหนึ่งทางเชียงราย
ครับ
นะคะ
ครับ
ก็คือโครงการชาน้ำมัน
ชาน้ำมัน
เรียกเป็นเรียกเป็นชื่อเลยคือ Camellia Oleifera Oil ยากไปไหม
ยากครับ
Camellia Oil เอาอย่างนี้แล้วกัน
อา ครับ
น้ำมันคาเมเลีย
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นชาน้ำมันบางทีเราพูดแล้วมันแบบชามันมีน้ำมันด้วยเหรอ
นั่นสิครับ ผมกำลังนึกอยู่
ชามันดื่มเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องนี้ต่อไปใน episode ต่อไปนะคะแต่อันเนี้ยชาเราพูดพูดคร่าวๆก่อนเนาะ
ครับ อืม
ชาเราไม่ได้ชาเราไม่ได้ใช้ใบ
ครับ
ชาเราใช้เมล็ดชาแล้วมาบีบให้มันเป็นน้ำมัน
ครับ อ๋อ
แล้วพอมาบีบเสร็จแล้วกระเทาะออกมาเนี่ยมันจะมีเปลือก
ครับ
เปลือกของมันเนี่ยเราเอาสกัดสีจากเปลือกชา
ครับ
คือเรา zero waste เลยนะคะ
ครับ
เราคือเป็นศูนย์เลยนะเราเราไม่มีเอ่อขยะ
อืม ครับ
ขนาดเปลือกเนี่ยเรายังมาสกัดเป็นสีเพื่อมาย้อมไหม
อ๋อ
มาย้อมผ้าไหมแล้วสีสวยมาก
ครับ ๆ ๆ
สีมันจะเป็นสีน้ำตาลทองทอง
อ๋อ ครับๆครับๆอืม
เก๋เลยล่ะ ก็เป็นที่แรกเหมือนกันนะคะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมทันสมัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยเป็นธรรมชาติ
ครับ อืม ครับ สิ่งเหล่านี้ที่อาจารย์บอกครับ วัตถุดิบต่าง ๆ เนี่ยนะครับ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นชา เอ๊ย ชานี่คือที่เชียงรายถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ครับ เอ่อ ที่ชัยภูมิเนี่ยนะครับ ที่ว่า เอ่อ ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับ
ค่ะ
ทั้งไหมแล้วก็ทั้งพืชที่มาสกัดเป็นสีย้อมเนี่ยนะครับ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นวัตถุดิบที่ ที่ชัยภูมิเขามีอยู่เยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับอาจารย์
เออแฝกใช่ไหมคะเอาแฝกแฝกนี้
ครับ
เอาอย่างนี้ ชาวบ้านเนี่ยเขาปลูกแฝกกันอยู่ละ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาเวลาเขาเอาใบมาเนี่ยเขาจะมาจักสาน
ครับ ครับ
ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ทำเป็นกระเป๋านู่นนี่นี่นั่น ยังไม่เคยมีใครเอาใบ
อ๋อ
มาสกัด
อ๋อ ครับ
เป็นสี
อืม ครับ
ตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรม
ครับ
ตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นการต่อยอด เห็นไหมแฝกหนึ่งต้น
อืม ครับ ๆ
ทำอะไรได้แต่ละส่วนเนี่ยมันมากกว่าที่คุณคิดเยอะมากเลย
อืม อืออืม นี่คือสิ
ใช่ไหม
นี่คือสิ่งที่ เอ่อ เหมือนทาง เอ่อ มูลนิธิหรือว่าศูนย์แห่งนี้เข้าไปช่วย อ่า ให้กับชาวบ้าน ก็คือไปเพิ่มมูลค่า
ใช่ ค่ะใช่
สิ่งที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
ถูกไหมครับ แล้วก็ที่เชียงรายที่อาจารย์บอกเป็นชาน้ำมัน นั่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ ในชุมชนเองก็มีเยอะอยู่แล้วเหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ ชาน้ำมันเราปลูกเลยแล้วมันมันอยู่บนดอยเลย
ปลูกเลย อ๋อ
ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ
โอ้ครับ เอามาทำเป็นน้ำมัน
ค่ะ
โอ้ ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นนวัตกรรมนะแล้วก็ถ้าใครสายแฟร์นะคะแฟชั่น
ครับ ครับ ครับ
ลองหาดูได้ดิฉันมี ดิฉันจะเอารูปมาให้ดู สีมันสวย
ครับ
เก๋
หมายถึงตัว อ่า ชาน้ำมันนี่เหรอหรือไง?
ชาน้ำมัน ชาน้ำมันก็สวย
อ้อ อ๋อ
ค่ะ
ครับ
สวยงาม
อืม
นะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ แต่บ้านเข้าก็ฝากไว้เท่านี้ เพราะไม่ ไม่ค่อยมีอะไร
ครับ
คงไม่โปรโมทว่าประชาสัมพันธ์ว่าอยากจะให้ไปเที่ยวกันนะคะ
ครับครับ
แต่โครงการสุดท้ายหรือโครงการที่เราจะพูดต่อไปเนี่ย
ครับ
บอกเลยโปรโมทอยากจะให้ไปกัน
ครับ ที่ไหนครับ?
คราวนี้ไปไม่ได้ไปช็อปชิมแชะนะ
ครับ
คราวนี้ไปไหว้พระกันค่ะ
ไหว้ โอ้ ผมว่าหลาย หลายท่านน่าจะชอบ
แต่แต่แต่ทราบไหมเมื่อกี้ดิฉันก็ถามไปแล้วคุณทราบไหมว่าอัมพวาเนี่ยมันเป็นพื้นที่โครงการของเรา
ครับ
คิดว่าไม่มีใครทราบ หรือน้อยคนมากๆที่จะทราบ หรือว่าผ่านอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ไม่ทราบว่าเป็นของชัยพัฒนา
ครับ
ผ่านร้านชานชลาอาจจะเคยไปนั่งดื่มมาแล้วก็ไม่ทราบว่า
ครับ อืม
เป็นของเรา
ครับ
นะคะแต่ว่าดิฉันจะบอกว่าที่นี่
ครับ
ฉันถามคุณว่ารู้ไหมว่าเป็นของชัยพัฒนา
ที่ไหนครับ?
คิดว่าไม่น่าจะทราบ
ครับ
วัดพระรามเก้า
ไม่ทราบเลยครับอาจารย์
ไม่ทราบใช่ไหมคะ
อืม ไม่ทราบเลยครับ
วัดพระรามเก้า
โอ
วัดพ้ระรามเก้ากาญจนาภิเษกเคยไปใช่ไหมอยู่ตรงถนนพระรามเก้านั่นแหละ
เคยไปด้วยครับ เคยไปครับ ใช่ครับ
อืมบึงพระรามเก้าอยู่แถวนั้น
อืม อ๋อครับ
นะคะ
ๆ
ไม่ทราบเลยใช่ไหมว่าชัยพัฒนามีวัดเป็นของตัวเองด้วย
<chuckles> ไม่ทราบเลยครับ
เราก็ดูแลวัดกันด้วยค่ะ
ไม่ระแคะระคายเลยครับ
โอ้ตายแล้ว เห็นไหม มีทุกสิ่งอย่าง
เออ ครับ
ทรงดูแลเยอะมากอ่ะ
ๆ ครับ
ใช่ไหมคะอันนี้คือเป็นการอะไรทรงริเริ่มโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
อืม ครับ
นะคะ บอกสมัยก่อนเนี่ย คุณถ้านึกภาพบึงพระรามเก้าออก
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นแหล่งชุมชน
ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็มันก็มีปัญหาสิ่งแวดล้อม
อืม
น้ำเน่าน้ำเสีย
ครับ
อะไรประมาณนั้น น้ำเสียไหลจากคลองลาดพร้าวมาอะไรมันเยอะแยะไปหมด มันส่งผล
ครับ
ไอ้ความที่มันเป็นชุมชนด้วย
ครับ
มันก็เลยส่งผลให้มันทำลาย สภาพแวดล้อมแล้วก็สุขภาพ
อืม
ของประชาชนแถวนั้น
ครับ
แล้วก็อย่าลืมว่าตรงนั้นเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาก็เป็นปลายทาง
อ๋อ
รับน้ำเสียลงไปทุกแหล่งของประเทศไทยก็ไปดั้มลงที่แม่น้ำเจ้าพระยาก็เสียกันโทรมกันทรุดโทรมกัน
ครับ ครับ ครับ
ไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็ทรงเห็นปัญหา
สถานีวิทยุศึกษา
ตรงนี้ใช่ไหมคะก็เลยมีพระราชดำริทรงมีพระราชดำริให้ทดลองแก้ไขปัญหาน้ำเสียตรงบริเวณบึงพระรามเก้านี่แหละ
อ๋อครับ
เป็นการบำบัดน้ำเสีย
ๆ ครับ
แบบใช้ธรรมชาติบำบัดขนาดเล็ก
ครับ
นะคะทดลองดู
ครับ
นะทีนี้พอมีการพัฒนาก็เลยพัฒนาตรงนั้นเนี่ยมาเป็นบึงพระรามเก้า
อ๋อ
เป็นพื้นที่บำบัดน้ำเสียตัวอย่างในพื้นที่ของกรุงเทพ
อ๋อ ครับ
นะคะทีนี้พอโครงการบึงพระรามเก้าเนี่ยมันดำเนินการไปได้ระดับหนึ่งละ
ครับ
นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็เลยทรงมีพระราชดำริเพิ่มเติมในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ให้ปรับปรุงสภาพพื้นที่ตรงเนี้ยตรงบริเวณชุมชนเนี่ยใกล้กับบึงพระรามเก้าเนี่ยจัดขึ้นให้จัดตั้งวัดขึ้น
ครับ ครับ
น่าสนใจไหม
อ๋อ
ก็บอกว่ามี
อืม
มีนางจวงจันทร์เนี่ยค่ะ
ครับ
สิงหเสนีเนี่ยอีกแล้วน้อมเกล้าถวายที่ดินประมาณแปดไร่
ครับ
นะคะแล้วก็มีการว่าต้องมีการขออนุญาตแหละการขออนุญาตการสร้างวัดจากกรมการศาสนาอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นในปี
อืม ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็เลยจัดตั้งสร้างเป็นวัดขึ้นมาแล้วก็พระราชทานนามวัดว่าวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกทีนี้สงสัยไหมว่าทำไมมันมาเป็นอยู่ในความรับผิดชอบของมูลนิธิชัยพัฒนาได้ยังไง
นั่นสิครับ นั่นสิครับอาจารย์
นะคะ ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการ
ครับ
ดำเนินการก่อสร้างวัด
ครับ
พระรามเก้าเนี่ย
ครับ
ก็มีอาจารย์จริเนี่ยอาจารย์จริตุลยานนท์นะคะเป็นกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา
ครับ
เนี่ยเป็นประธานอนุกรรมการการก่อสร้างวัดตรงนั้นเองก็เลยกลายมาเป็น
อืมครับ อ๋อ
อยู่ในความรับผิดชอบของมูลนิธิชัยพัฒนา
โอ้
นะคะ
ครับ
ทีนี้ทำไมถึงจะพูดถึงเอ่อเอ่อวัดพระรามเก้ามันเป็นความพอเพียงยังไง
ครับ
มีความเรียบง่ายยังไงแล้วคืนกลับสู่สังคม
อืมอืมครับ
ได้ยังไง นะคะปกติอะเวลาที่เราเห็นวัดน่ะก็ต้องอาจจะเพื่อความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอยากที่จะให้มีคนนับถือศรัทธา
ครับ
หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อ
กราบไหว้บูชา งี้เหรอครับ?
ดึงดูดใครให้เข้ามายังไงดิฉันไม่แน่ใจ
อืม อ๋อ ๆ ครับ
ก็เคยเห็นวัดที่ไม่ใช่สีทอง <laughs> ปกติจะมีความวิจิตรบรรจงนะคะ
ใช่ครับ
สวยงามเป็นเอ่อมาเลืองมาลองมาลางสวยงามใช่ไหมคะ
ครับ อืม ครับ
แต่วัดแห่งนี้ถ้าไปดูนะวัดพระรามเก้าเนี่ยวัตถุประสงค์คือเป็นวัดขนาดเล็ก
ครับ
มีลักษณะเรียบง่ายประหยัด
อืม
ทันสมัย
ครับ
วัดเล็กๆเลยค่ะเป็นวัดเล็กๆจริงๆ
ครับ ครับ
คือตอนแรกเนี่ยก็ ก็คิดกันเหมือนกันว่าจะสร้างเป็นวัดขนาดใหญ่นะคะ แต่ว่าตอนแรก ให้พลอากาศตรีอาวุธเงินชูกลิ่นนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสถาปัตยกรรม
ครับ
แล้วก็เป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ย
ครับ
ก็ได้นำแบบพระอุโบสถเนี่ยขึ้นทูลเกล้าถวาย
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงทอดพระเนตร
ครับ
ปรากฏว่าก็ทรงมีรับสั่งว่าจากเดิมรู้สึกว่าจะออกแบบให้จุโบสถ์เนี่ยอุโบสถเนี่ยจุได้ร้อยคน
อืม
มากกว่าร้อยคนบอกให้ลด
ครับ
ลดเหลือจุได้แค่ สามสิบถึงสี่สิบ คน ลดงบประมาณที่จัดที่ตั้งเอาไว้เนี่ยเหลือไม่เกินสามล้านบาทเพื่ออะไร เพื่อเน้นความประหยัด
ครับ
เน้นความเรียบง่าย
อ๋อ
ตรงนั้นเอง
ครับ ๆ
นะคะแล้วก็สมัยนั้นเนี่ย สมัยนี้สินะไม่มีแล้วไหมเคยได้ยินคำว่าบวรไหมคะ
เคยได้ยินอยู่ครับ
บอใบไม้วอแหวนรอเรือ
อา เคยได้ยินอยู่ครับครับๆ
บวร ย่อมาจากบ้าน
วัด
วัดโรงเรียน
โรงเรียน ใช่ครับครับ
นะคะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยทุกคนทราบเลยว่า center คือวัด
วัด ใช่
ใช่ไหมคะ
ครับ
วัดก็คือโรงเรียน
ครับ
ถูกไหมไปเรียนกันบางทีก็โรงเรียนยังเป็นโรงเรียนชื่อโรงเรียนวัดอะไรเลยวัดนู่นวัดนี่อยู่
ครับ อาใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ต่อมาก็มีโรงเรียนเพราะฉะนั้นวัดทำหน้าที่อะไรก็สอนธรรมะ
ครับ อืม
สอนหลักธรรมสอนศีลธรรม
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็บวกกับบ้านเพราะฉะนั้นมันเป็นวัฒนธรรมของชุมชน
ครับ
ของคนไทยแต่โบราณ
ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้กทมหมายความว่ากรุงเทพมหานครทุกอย่างมันก็เต็มไปด้วยความทันสมัยเติบโตมากมายใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ครับ
บอกได้เลยว่าความเป็นชุมชนแบบนี้มันค่อนข้างที่จะหายไป
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละ มันเป็นในเรื่องของบวรด้วย
อ๋อ
อนุรักษ์
อืม
ตรงนี้เอาไว้
ครับๆโอ้
ในเรื่องของบวรด้วยเช่นเดียวกัน
ดีมากเลยครับครับ
นะคะตรงนี้คุณเคยไปใช่ไหม
เคยไปครับ
วัดเล็กๆไม่มีอะไรมากมาย
ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่า พลอากาศตรีอาวุธก็เลย น้อมรับพระราชกระแสมาออกแบบพระอุโบสถใหม่กลายเป็นพระอุโบสถเล็กๆเรียบง่าย
ครับ
มี ศิลปกรรมที่เรียกว่าอะไรสถาปัตยกรรมสไตล์ที่มันร่วมสมัย
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่แบบโบราณแต่ว่ามีความเป็นปัจจุบัน
อืม ครับ
ด้วยนะคะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ก็คือ บอกว่าเป็นการ เรียบง่ายแล้วใช่ไหมคะตรงนี้เนี่ยชัยพัฒนาเนี่ยอนุญาตนะ อนุญาตให้ใครก็ได้เนี่ยมาขอแบบแปลนพระอุโบสถเนี่ยไปสร้าง
อ๋อ ครับ
ให้เหมือนอย่างนี้ก็ได้นะ
โอ้
ง่ายๆไม่ต้องไปออกแบบใหม่
อืม
ไม่ต้องทำอะไร
อืมครับ
จะได้เรียบง่ายแล้วก็ประหยัด
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมีอยู่แล้วประมาณ สองร้อย ราย
ที่มาขออ๋อ
ที่มาขอใช่
ครับๆ
ค่ะ อันดับล่าสุดเนี่ยลำดับล่าสุดคือลำดับที่
ครับ
สองร้อย
ครับ
และเชื่อไหมว่ามีไปต่างประเทศด้วยนะคะ
โอ้โฮ
ประเทศแรก
ครับ
นะคะ สร้างอุโบสถวัดไทยในประเทศมาเลเซีย
อืมครับ
เป็นวัดไทยต่างแดนวัดแรกเลยค่ะ ที่นำแบบอุโบสถ
อ้อ
พระอุโบสถของวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกไปใช้เป็นต้นแบบในการก่อสร้าง
โอ้โฮ
อืม
ดีมากเลยครับ โอ้ แสดงว่าเดี๋ยวจะต้องมีอีกหลายที่
น่าสนใจไหม
เพราะว่า อ่า แบบแปลนสามารถใช้ได้เลย
ค่ะ
นะครับ แค่แค่มาขอจากทางวัดเท่านั้นเองโอ้
จริงไหมค่ะ เออใช่ เราอนุญาตเห็นไหมเป็นความรู้ใหม่
อืม ใหม่มากครับ
ในหลายๆอย่างเลยใช่ไหมคะ
จริงครับครับ แต่ว่ามันมีอันหนึ่งครับอาจารย์ อ่า นอกเหนือจากที่วัดแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ อ่า ก่อนหน้านี้ที่อาจารย์พูดถึง สาม สถานที่นะครับ
ค่ะ
อัมพวา กสอนกสิวิทย์ อุทยานเรียนรู้ที่นครปฐม
ค่ะ
ทั้ง สองสาม สถานที่เนี่ย ใน ในเวลาที่จะต้องมีการเรียนรู้กันเนี่ยนะครับ ในแต่ละอาชีพ มันก็จะต้องมีการสอดแทรกเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง อย่างงี้เข้าไปบ้างไหมครับอาจารย์
จริงๆในลักษณะของการดำเนินงานของเราอะเราได้นำเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้อยู่แล้ว
ครับ อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามแต่เนี่ยนะคะ
สถานีวิทยุศึกษา
เวลาที่เราไปเรียนรู้
ครับ
มันก็จะสอดแทรกปรัชญาตรงนี้เข้าไป
อืม อืมครับ
โดยธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ ครับ ทุก ทุกสถานที่
ค่ะ
นะครับ โอ้ อันนี้ดีมาก
ไออย่างอย่างการสอนกับชีวิตอย่างเงี้ย
ครับ
มันพอเพียงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถูกไหมคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นนี่ก็เหมือนกัน
ครับ
แม้กระทั่งวัดพระรามเก้าอ่ะ
ครับ
ลองคิดดูสิ หรือไม่ก็อัมพวา
ครับ
ทุกอย่างมันคือวิถี
อืม
แห่งความพอเพียงทั้งนั้นเลย
อืม นะครับ
ค่ะ
ก็คุณผู้ฟังถ้าสนใจนะครับ แต่ละสถานที่ก็ลองเข้าไปที่เว็บไซต์ของทางมูลนิธินะครับ อ่า สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมที่มีอยู่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยครับ ที่มาร่วมสนทนากับทางรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับ รายการพัฒนาสังคมและชุมชน เรื่องปรัชญาชีวิตที่พอเพียง ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับ ที่อาจารย์กำลังลิสต์ออกมาว่าจะมาเล่าให้คุณผู้ฟังที่ติดตามรายการได้ฟังอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็เรื่องหนึ่งที่อาจารย์ยกยอดไปในครั้งหลังๆ ก็จะได้ฟังเช่นกัน เรื่องของความพอเพียงแล้วก็ความยากจน
ค่ะ ยากจนค่ะ
อีกหลายเรื่องเลยนะครับ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คือช่วงเวลาของรายการพัฒนาสังคมและชุมชนชุดปรัชญาชีวิตที่พอเพียงครับ คุณผู้ฟังสามารถแนะนำติชมรายการโดยส่งมาเป็นจดหมายได้นะครับ ที่รายการพัฒนาสังคมและชุมชนชุดปรัชญาชีวิตที่พอเพียง ส่งมายังสถานีวิทยุศึกษา อาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาราชเทวีกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ วันนี้ผมอชิรระดับกุลคงจะต้องลาไปก่อนขอบคุณอาจารย์มนทิการสุขขวัญผู้ควบคุมรายการด้วยครับ สวัสดีครับ